สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักงานหวายทุกท่านครับ พอดีมันมีงานเก้าอี้มา ซ่อมนะครับตอนนี้ว่ามีลูกค้าหลายรายที่โทรเข้ามาถามว่า เก้าอี้หวายมันเก่าขนาดนี้ซ่อมได้ไหมพอดีผมก็จะเลยมาแนะนำมาบอกว่าเก้าอี้ มันลักษณะแบบไหนควรซ่อมได้ซ่อมไม่ได้ อันนี้ดูนะครับ ที่เขาจะซ่อมคือตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยที่เขาพันหวายไว้ เอาเชือกมาพันแทน เนี่ยครับจุดเนี่ยเขียวๆเนี่ยมันต้องเป็นหวาย ทีนี้ส่วนข้างหลังที่โบโบเนี่ยมัน เป็นหวายตัวนี้ครับลายดอกพิกุล นี่เจ้าลูกค้าเขาตัดมา เนี่ยมันขาดมากแล้ว อายุมันน่าจะหลายปีแล้วตัวเนี้ย เวลาเช็คดูก็คือง่าย ๆ คือ จับโยกดูเลยครับว่าหวายมันยังแข็งแรงอยู่ไหมควรจะซ่อมได้ไหมเนี่ยครับ ถ้ามันแข็งแรงอยู่เนี่ยยังใช้ได้อยู่ก็สามารถซ่อมได้ ก็ตรวจดูว่ามีตรงไหนที่มันหักมันร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนที่จะมาซ่อม ก็เลยบอกก็เลยว่าเผื่อลูกค้าจะได้ดูคลิปนี้แล้วจะได้ไม่ต้องโทรถาม ลองตรวจสอบดูก่อนที่จะเอามาซ่อมนะครับ ถ้ามันนี่ครับ เดี๋ยวดูอาการส่วนตัวเนี้ยครับ ถ้ามันโยกแบบตัวนี้นะครับ มันไม่ควรซ่อมอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย คือมันเก่ามากแล้ว ซ่อมไปกลัวจะไม่คุ้มครับ ตัวนี้มันโยกมากมันหลวมคือ มันจะไม่คุ้มมันเก่ามากแล้ว เนี่ยครับแบบเนี้ย จะไม่ควรซ่อมนะครับ แต่ในลักษณะเนี้ยซ่อมได้ แข็งแรง ผมมองดูแล้วเนี่ยมัน ซ่อมเสร็จแล้วยังใช้ได้อีกหลายปี อีกนานนะครับ เพราะหวายรุ่นเก่าเนี่ย มันจะเป็นหวายน้ำผึ้ง ซึ่งหวายน้ำผึ้งเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติที่ดีคือมันทน ถ้าเปรียบเสมือนไม้ก็คือไม้สักอะครับ มันจะทนกว่าหวายทุกประเภท เพราะรุ่นเก่าเนี่ยถ้าใคร ลูกค้าท่านใดที่มีหวายเก่าๆอย่างเงี้ยอนุรักษ์เก็บไว้นะครับ เพราะว่าเป็นหวายที่ทน ส่วนใหญ่มันจะเป็นหวายน้ำผึ้ง เนี่ยครับลองดูครับดูไล่ดูเห็นไหมครับ การดัดโค้งดัดอะไรเนี่ย มันจะดัดได้เนียน เพราะจะเป็นหวายสมัยใหม่เนี่ย หวายมันจะเป็นหวายที่มันยังไม่แก่พอเขาตัดออกมาใช้แล้วมันความทนมันจะไม่ค่อยมีนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันทน ถึงก็ใช้มานานนี่ผมดูลักษณะน่าจะเกิน30 ปีตัวเนี้ย เนี่ยหวายตัวเนี้ยมันใช้ทน มันเป็นหวายน้ำผึ้งอันเนี้ย ถามว่าหวายน้ำผึ้งดูยังไง มันทำสีมาแล้วดูไม่ออกครับ มันต้องดูตอนที่ยังไม่ทำสี แต่ผมสังเกตได้คือความโค้งของมันเนี่ย ดัดโค้งอย่างเงี้ย ลักษณะหวายน้ำผึ้งมันจะดัดได้ดีกว่า เนี่ย ความโค้งเนี่ย ครับ ก็ ดูแล้วถ้าชอบ ผมจะมีงานหวายงานอะไรมาให้เพื่อนๆดูตลอด ผมจะลงคลิปทุกวันให้ดู จะมีการสานมั่งเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย คลิปจะยาวมั่งสั้นมั่งเนี่ย ก็ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆที่กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งอะไรเนี่ยครับ เพื่อที่จะได้ติดตามดูงานหวายที่ เราทำเรา ประดิษฐ์ประดอยเราซ่อมให้ลูกค้าอยู่เนี่ย มันจะได้รู้ว่าความยากง่ายมันเป็นยังไงบางทีลูกค้า โทรมาถามว่าอย่างนี้ซ่อมราคาเท่าไหร่ ซ่อมใช้เวลานานเท่าไหร่ เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้เพื่อนๆจะรู้ทันทีว่างานหวายเนี่ยมันไม่สามารถจะ กำหนดเวลาได้แน่นอน เพราะว่าเรานั่งทำเนี่ยอย่างลูกค้าบอกเสียแค่ตรงนี้ แต่เวลาซ่อมไปซ่อมมามันอาจตรงนี้อาจจะขาดก็ได้เนี่ย ต้องเช็คดูหมดนะครับ ไม่ใช่เห็นขาดแค่นี้แล้วเราจะปล่อยผ่านนะครับ ต้องตรวจสอบหมดทุกจุด คือลูกค้าทำเสร็จลูกค้าไปนี่ใช้ได้นาน ใช้ได้นานแน่นอน ไม่ใช่ว่าเราซ่อมเฉพาะจุดที่ลูกค้าบอกเราต้องเช็คให้หมดนะครับ เช็คให้หมดให้เรียบร้อย ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม งานหวายของบ้านหวายทวีทรัพย์นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ